วันนี้เราปิดร้านกันหนึ่งวันค่ะทุกคนจะกลับบ้านที่อำเภอสังขะจะไปทำแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงกินกันแซ่บๆสักหนึ่งวันค่ะเพราะว่าช่วงนี้เห็นใครๆหลายๆคนในคลิปเนาะเขาก็ทำเมนูไข่มดแดงกันเยอะค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าของไข่มดแดงค่ะทุกคนเราก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยววันนี้เราจะปิดร้านกันจะไปทำเมนูแซ่บๆบ้านๆกินสักหนึ่งวันค่ะแต่ก่อนอื่นนั้นออกจากบ้านวันนี้นะคะเราก็ไปแวะปิดประตูร้านแล้วก็เอาผ้าที่พ่อค้าเขาจะเอาไว้ไลฟ์สดอะค่ะขายเอาไปส่งที่ร้านซักรีดแล้วหลังจากนั้นเราก็มาแวะซื้อกาแฟร้านโปรดร้านประจำของเรานะคะทางผ่านกลับสังขะพอดีค่ะขับรถมาประมาณยี่สิบนาทีนะคะก็มาถึงป่าสนค่ะทุกคนจะมาแวะซื้อวัตถุดิบที่เราจะไปทำกับข้าวกันวันนี้ทีแรกก็ไม่ได้กะว่าจะลงตลาดนี้กันนะคะแต่ว่าเป็นทางผ่านพอดีค่ะก็เลยอ่ะแวะดูหน่อยแต่พอลงมาก็ไม่ผิดหวังค่ะเพราะว่าตลาดเนี้ยเขาเป็นตลาดชุมชนที่หาของป่ามาขายค่ะทุกคนจะมีครบเลยเราตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะมาหาซื้อหน่อไม้กับไข่มดแดงแค่นั้นค่ะพอลงมาก็คือได้ของครบเลยค่ะไม่ต้องไปแวะที่ตลาดสังขะเลยและถ้าใครแวะมาตลาดป่าสนในช่วงนี้ก็จะเห็นลูกนี้เลยค่ะลูกยางป่าหรือภาษาอีสานบ้านเราเรียกว่าบักยางค่ะช่วงนี้เขาก็จะออกเยอะค่ะทุกคนมันจะเป็นผลไม้ป่าแถวอีสานบ้านเราส่วนนี้เป็นพระเอกของเราในวันนี้ค่ะนั่นก็คือไข่มดแดงค่ะขายถุงละหนึ่งร้อยบาทแม่ค้าพ่อค้าบอกว่าช่วงนี้มันหน้าร้อนค่ะทุกคนแล้วก็ร้อนจัดร้อนหนักไข่มดแดงมันก็เลยไม่ค่อยมีเท่าไหร่เขาก็เลยขายแพงแต่ก็อ่ะรับได้ค่ะทุกคนถือว่าไม่ได้แพงแล้วก็อยากกินด้วยส่วนตรงนี้คือผักติ้วค่ะทุกคนและส่วนในถุงนี้ก็คือขาอ่อนปอกสำเร็จค่ะวันนี้เราก็จะซื้อด้วยหนึ่งถุงเราจะเอาไปใส่ในแกงหน่อไม้ของเราส่วนตัวนี้เป็นลูกมะม่วงค่ะแม่ค้าจำชื่อไม่ได้ค่ะถามชาวบ้านแล้วแต่พอจะมาพากให้เพื่อนๆได้ดูกันก็คือลืมชื่อค่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้วัตถุดิบครบจบที่ตลาดป่าสนไม่ต้องไปแวะที่ตลาดอำเภอสังขะแล้วค่ะแล้วเราก็จะออกจากป่าสนนะคะมุ่งหน้าสู่บ้านเราค่ะบ้านกล้วยเดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกินกันเลยทางผ่านที่จะเข้าหมู่บ้านเขาซ่อมแซมค่ะทุกคนเราก็เลยพาทุกคนมาแวะตามท้องทุ่งถนนก็เหมือนอย่างที่เห็นเลยค่ะเมื่อกี้ก็คือบ้านญาติค่ะเขาไปสร้างบ้านอยู่กลางทุ่งนาเลยช่วงนี้เป็นหน้าแล้งอาจจะวิวทิวทัศน์อาจจะไม่ค่อยสวยค่ะทุกคนแต่ถ้าช่วงหว่านข้าวฤดูทำนาบรรยากาศก็คือดีมากค่ะเดี๋ยวว่างเราจะพาแวะไปดูแล้วก็ไปชมบรรยากาศกันค่ะส่วนนี้ก็คือบ้านของเราเองค่ะพอมาถึงพ่อค้าก็ลงไปเปิดประตูแล้วก็ขับรถเข้ามาข้างในปกติแล้วพ่อกับแม่จะเปิดประตูไว้ต้อนรับลูกๆเวลามาบ้านนะคะแต่รอบนี้เราไม่ได้โทรบอกพ่อกับแม่ล่วงหน้าเนาะพอมาถึงแม่ก็แอบสงสัยนิดนึงเอ๊ะว่าเป็นรถใครเพราะว่ามาเราไม่ได้โทรบอกล่วงหน้าเลยค่ะอยากจะมาเราก็ปิดร้านปุบปับก็มาเลยพอมาถึงก็นี่เลยค่ะทุกคนเห็นเด็กๆเล่นน้ำกันใหญ่เลยสงสัยจะร้อนค่ะเพราะว่าวันนี้วันที่เรามาอากาศร้อนมากค่ะทุกคนประมาณ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ องศาได้ค่ะที่สุรินทร์เนาะช่วงนี้ก็คืออากาศร้อนหนักมากค่ะแล้วก็แล้งหนักมากด้วยทุกคนดูสภาพบริเวณในบ้านหญ้านี้แห้งเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะปกติแล้วถ้าใครได้ดูคลิปแม่ค้าจะทำคลิปพาชมบ้านนะคะจะเห็นหญ้าในบ้านอ่ะเขียวขจีเลยค่ะแต่ก็ยังว่าละค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าแล้งแต่ถ้าช่วงหน้าฝนก็คือจะเขียวสวยกว่านี้ค่ะพอจอดรถเสร็จเราก็เอาของลงแล้วก็เดินตรงมาที่ครัวอีสานบ้านนาของเราอยู่ท้ายบ้านเลยค่ะครัวนี้ก็จะเป็นครัวมินิมอลครัวเล็กๆที่เอาไว้ปาร์ตี้กันยามลูกหลานกลับมาบ้านนะคะทำนู่นนี่นั่นกินสนุกสนานค่ะส่วนนู่นก็เป็นทุ่งนาท้ายบ้านของเราพอมาถึงก็มาชวนแม่ปอกหน่อไม้ปอกนู่นปอกนี่ค่ะเพื่อที่จะเอาไปต้มแล้วก็เตรียมทำกับข้าวของเราในวันนี้เราวานให้แม่ปอกหน่อไม้กับขาให้ส่วนเรานั้นมีหน้าที่สับๆแล้วก็ซอยๆแบบนี้ค่ะให้มันเล็กพอเวลาเราเอาไปต้มมันจะสุกไวแล้วก็จืดไวด้วยแล้วเราก็จะผสมข่าเข้าไปด้วยค่ะแบบนี้เลยส่วนพ่อค้ารับหน้าที่คนดังอีกแล้วค่ะคนดังไฟค่ะมาทีไรพ่อค้าก็คือเป็นคนดังทุกทีเลยเราจะดังด้วยเตาถ่านนะคะทุกคนก่อไฟด้วยเตาถ่านแบบนี้แล้วเราก็จะต้มทิ้งไว้สักพักหนึ่งพ่อค้าเขาก็จะใส่เกลือลงไปด้วยค่ะเพื่อให้หน่อไม้มันจืดเร็วเนาะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเราก็ได้หน่อไม้ต้มสุกเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกงกันเลยค่ะทุกคนเริ่มจากตั้งหม้อใส่น้ำไปเล็กน้อยแล้วก็ตำพริกกับกระเทียมลงไปแล้วก็ใส่ข่ากับตะไคร้ลงไปด้วยหลังจากนั้นก็จะใส่หน่อไม้ต้มสุกของเราลงไปแล้วนี่ก็คือใบยะนางกับข้าวเบือค่ะตำแล้วก็เตรียมเก็บไว้ตั้งแต่นู่นแล้วค่ะแม่ค้าเป็นคนเตรียมเครื่องเพราะว่าไม่ได้ถ่ายคลิปพ่อค้าเขายุ่งยุ่งอยู่ระหว่างที่รอแกงหน่อไม้เดือดเราก็ได้ยินเสียงตุ๊บร่วงลงบนสังกะสีในครัวพอเดินไปดูเป็นมะม่วงสุกค่ะเราก็เลยเอาไปล้างแล้วก็เอามาฝานกินหวานฉ่ำมากเลยค่ะที่บ้านเราก็จะมีมะม่วงหลายสายพันธุ์มีตั้งมะม่วงเขียวเสวยมะม่วงน้ำดอกไม้แล้วก็มีมะม่วงหัวช้างค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาแกงหน่อไม้ของเราต่อค่ะอันนี้คือเห็ดค่ะทุกคนไปซื้อมาจากตลาดอะค่ะเป็นเห็ดรวมเนาะแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปด้วยแล้วก็จะใส่พระเอกของเราค่ะนั่นก็คือไข่มดแดงค่ะใส่ไปเต็มถ้วยแบบนี้เลยแล้วก็คนพอทุกอย่างเริ่มสุกแล้วนะคะหลังจากนั้นเราจะมาปรุงรสด้วยนี่เลยค่ะน้ำปลาร้าที่แม่ทำเองต่อมาก็คือผงชูรสผงนัวค่ะฝีมือจะดีแค่ไหนถ้าขาดผงชูรสนี่คือจบเลยนะคะทุกคนต่อมาก็จะใส่เป็นลูกโดดค่ะเพิ่มความเผ็ดเนาะสำหรับใครที่อยากกินเผ็ดก็มีพ่อค้ามีพี่ชายค่ะเขาชอบกินเผ็ดก็เลยเพิ่มให้เขาแล้วก็ปิดท้ายด้วยใบแมงลักค่ะแล้วก็โคเลโคเลเป็นไงบ้างคะทุกคนแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงของเราน่ากินไหมคะปีนี้เราได้กินไข่มดแดงสมใจอยากแล้วค่ะทุกคนนอกจากแกงหน่อไม้ของเราในวันนี้แล้วนะคะก็ยังมีนี่เลยค่ะข้าวโพดต้มพ่อมาแกะข้าวโพดต้มไว้รอตั้งแต่บ่ายแล้วค่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปกันเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
แล้ว ใน ปี